สวัสดีค่ะ ทำวงกลมนะคะ เราก็ถัก X หนึ่งครั้ง ตามด้วยโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ติดเครื่องหมายไว้นะคะ ขึ้นต้นแถวแรกนะคะ แล้วก็โซ่อีกสองนะคะ แล้วก็ถักพอคอหนึ่ง ตามด้วยโซ่สองต่อด้วยพอหนึ่งคอนะคะ สอง สองครั้งนะคะ แล้วก็จะถักโซ่สองพอหนึ่งคอสองครั้ง ทำให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วค่อยถักดึงให้ชิดกันนะคะขึ้นต้นแถวใหม่ถัก X นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ ตามด้วยติดเครื่องหมายหน่อยนะคะ จุดเริ่มต้น ตามด้วยโซ่สองนะคะต่อไปทำพอหนึ่งคอหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอสองครั้งนะคะ โดยเกี่ยวด้านล่างนะคะ อ่า และตามด้วยพอหนึ่งคอในช่องมุมนะคะ แล้วก็โซ่สอง พอหนึ่งคอ นะคะ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอเกี่ยวด้านล่างอีกสองนะคะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ ต่อไปเราก็ถักชิดกับหลักแรกนะคะ แล้วก็ เราจะขึ้นต้นด้วยถัก X นะคะ แล้วก็กลับด้าน เราขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ กลับด้านนี้ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก X แล้วตามด้วยโซ่สองตรงมุมค่ะ ทำพอหนึ่งคอสองครั้งนะคะ ตามด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอสองครั้งอีกค่ะ ตรงมุมนะคะ ตามด้วยพอหนึ่งคอเกี่ยวด้านล่างนะคะ พอเกี่ยวด้านล่างแล้วก็ถักพอหนึ่งคอธรรมดา นะคะ สองครั้งนะคะ แล้วตามด้วยพอหนึ่งคอเกี่ยวด้านล่างค่ะ จะเห็นลายนูนขึ้นมาหนึ่งอัน แล้วก็ ลายที่ไม่นูนสอง สอง สองอันนะคะ พอหนึ่งคอ แถวตรงมุมก็ทำพอหนึ่งคอสองครั้งในแถวนี้นะคะ แถวที่ด้านหน้าที่เป็นวอฟเฟิลจะทำด้วยพอหนึ่งคอสองครั้ง โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกสองครั้ง อ่าต่อไปเป็นพอหนึ่งคอเกี่ยวด้านล่างหนึ่ง หนึ่งครั้งนะคะตามด้วยพอหนึ่งคอธรรมดาสองครั้ง นะคะ ตามด้วย พอหนึ่งคอ แบบเกี่ยวด้านล่างหนึ่งครั้งแล้วก็พอหนึ่งคอธรรมดาสองครั้งจะทำแบบนี้ให้ครบทั้งสี่ด้าน นะคะแถวที่เป็นวอฟเฟิลนูนขึ้นมาเนี่ยจะทำพอ หนึ่งคอสองครั้งตรงมุมนะคะ อ่าพอครบรอบก็ถักชิดนะคะ ดึงออกมาแล้วก็กลับด้าน ถักหนึ่งโซ่นะคะ ถักโซ่หนึ่งแล้วก็ถัก X แล้วก็โซ่หนึ่งตามด้วยอีกโซ่อีกสองนะคะ โซ่สองนะคะ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอแค่หนึ่งครั้ง ตามด้วยพอหนึ่งคอที่เกี่ยวด้านล่างนะคะ ในในกระเป๋าวอฟเฟิลด้านพอแถวตรงมุมเนี่ยจะทำสลับกันนะคะ อ่า ด้านวอฟเฟิลจะทำเป็นพอหนึ่งคอสองครั้งส่วนอีกด้านหนึ่งจะถักแค่พอหนึ่งคอหนึ่งครั้งนะคะอ่า อันนี้ถักพอหนึ่งคอหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็พอหนึ่งคอที่เกี่ยวด้านล่างที่เป็นลายนูนสองครั้ง นะคะ ทำอย่างเงี้ยสลับกันไปเรื่อยๆนะคะกลับด้านกลับไปกลับมา ตรงมุมก็ตรงมุมก็พอหนึ่งคอหนึ่งครั้งโซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคอหนึ่งครั้งนะคะ อ่าพอเราถักขยายแถวไปเรื่อยๆนะคะจนถึงแถวที่สิบสาม ในก็จะได้ความกว้างประมาณสักยี่สิบสองเซนนะคะเกือบเก้านิ้วอะค่ะตรงฐาน นะเราก็ติดเครื่องหมายกึ่งกลางให้เรียบร้อย ต่อมาเราจะมาถักรวบนะคะ เราถักมาถึงตรงเกือบถึงเครื่องหมายแล้วนะคะ อันนี้ทำพอหนึ่งคอเกี่ยวด้านล่าง ถอดให้เหลือสองห่วงนะคะ แล้วพันหนึ่งครั้ง เกี่ยวอีกด้านหนึ่งข้ามไปหนึ่งช่องนะคะ ถอดได้สี่ห่วง ถอดเหลือสาม แล้วก็ถอดรวบค่ะ เราก็ทำพอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้ง นะคะ อ่า สองครั้งนะ แล้วเราก็ทำตามแบบเดิมตามแถวด้านล่างนะคะ อ่า นี้พอเราถักรวบอีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ นี้ตรงด้านที่เป็นวอฟเฟิลเราก็ทำไปอย่างเงี้ยจนครบรอบ นี้เรามาขึ้นแถวที่สิบห้ากลับด้านนะคะ ในแถวที่สิบห้าด้านนี้คือด้านวอฟเฟิลนะคะ นี่ด้านในแถวที่สิบห้าเราถักมาถึงเกือบจุดกึ่งกลาง นะคะ นี่เราก็ถักพอหนึ่งคอที่เกี่ยวด้านล่างไปหนึ่งครั้ง แล้วก็พอหนึ่งคอตรงนี้จะเป็นคู่นะคะสองอัน แล้วก็เกี่ยวพอหนึ่งคอ นะ แล้วก็ถอดได้เหลือสอง แล้วข้ามข้ามหลักไปเลยนะคะ แต่ฝั่งตรงข้ามอ่า เกี่ยวเหลือสาม แล้วก็ถอดรวบ แล้วจะทำเงี้ยสลับไป ทั้งสองแบบนะคะ จนได้ความสูงที่ต้องการค่ะ นี้เราก็ได้ความสูงนะคะ นี่ถักประมาณความสูงเพิ่มมา นับขึ้นไปช่องละสองอันนะคะ อ่า เราติดเครื่องหมายไว้นะคะ อ่า แล้วเราก็เตรียมจะมาถัก X โดยรอบนะคะ พอเราถักมาจนถึง จุดที่ว่าจะทำสายกระเป๋านะคะ เราก็ถัก สายกระเป๋าของดิฉันใช้ประมาณโซ่เจ็ดสิบนะคะ แล้วเราก็มาติดอีกด้านหนึ่ง แล้วเราก็ถัก X ต่อโดยรอบให้ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของสายกระเป๋าแล้วค่อยถัก X อีก ตรงนี้เราวนมาจนถึงสายกระเป๋านะคะ ให้ได้ได้สามห่วงนะคะ แล้วค่อยถอดรวบ ตรงนี้มันจะทำให้ชิดกันไม่ย้วยนะคะ แล้วเราค่อยถัก X บนสายโซ่นะคะ เป็นสายกระเป๋า ต่อไปเราก็มาถัก X ด้านในนะคะ จนขึ้นไปบนสายกระเป๋าถัก X ไปโดยรอบนะคะ เพิ่มความแข็งแรง แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กระเป๋า Waffle นะคะ Square Bag นะคะ ฝากติดตามแล้วก็จะได้ในช่อง YouTube นี้นะคะ Rainbow Handmade เราจะได้เจอกันในครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ